ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto World Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกับ 2027 Nissan Navara รุ่นล่าสุดที่พัฒนาให้ล้ำสมัยแข็งแกร่งและหรูหรากว่าเดิมอย่างชัดเจนทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่าย เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกของ 2027 Nissan Navara รุ่นใหม่นี้มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ด้วยกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ที่ดูโดดเด่นสะดุดตาไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ตัวรถดูพรีเมียมและล้ำยุคมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนและแข็งแรง เสริมภาพลักษณ์ความบึกบึนของรถกระบะอย่างแท้จริง กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องรับอากาศขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในรุ่น PRO 4X ที่เพิ่มแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและตกแต่งโทนสีดำรอบคัน เพิ่มความสปอร์ตและความพร้อมสำหรับการลุยทางออฟโรด ด้านข้างตัวรถมีการปรับเส้นสายให้เฉียบคมมากขึ้น ซุ้มล้อถูกขยายให้ดูใหญ่และแข็งแรง ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 17 ถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพร้อมสีตัวถังใหม่ๆที่สะท้อนความทันสมัยและความเป็นสายลุยได้อย่างลงตัว ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวฝากระบะท้ายมีการปั๊มโลโก้นาวาร่าขนาดใหญ่เพิ่มความโดดเด่นรุ่นท็อปมาพร้อมระบบเปิดฝากระบะแบบผ่อนแรงและบันไดข้างสำหรับขึ้นลงท้ายกระบะได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของรุ่นปี 2027 นี้ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่แฝงด้วยความหรูหรา เหมาะทั้งใช้งานหนักและใช้งานในเมือง เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ภายในของ 2027 Nissan Navara ถูกยกระดับให้มีความพรีเมียมมากขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ในแนวนอน ดูเรียบหรูและทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบนำทางในตัวและการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบออนไลน์ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำทางข้อมูลการลุยออฟโรด หรือข้อมูลการลากจูงพวงมาลัยดีไซน์ใหม่จับถนัดมือพร้อมวัสดุคุณภาพสูง วัสดุภายในห้องโดยสารถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีพื้นผิวแบบ soft touch การเดินด้ายตัดเย็บอย่างประณีต และในรุ่นสูงจะมีเบาะหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้าเบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เพิ่มความสบายในการขับขี่ระยะไกล ผู้โดยสารตอนหลังก็ได้รับพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้น พร้อมพอร์ตชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายระบบเก็บเสียงในห้องโดยสารถูกพัฒนาให้ดีขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การขับขี่เงียบและนุ่มนวลกว่าเดิม ในด้านสมรรถนะ 2027 Nissan Navara คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.5 ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ให้กำลังประมาณ 200 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่เพิ่มขึ้นเพื่อการลากจูงและบรรทุกที่ดีขึ้น มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล มีความเป็นไปได้ว่าจะมีระบบ Mild Hybrid เข้ามาเสริมเพื่อช่วยเพิ่มแรงบิดในช่วงออกตัวและช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น รุ่น PRO 4X จะมาพร้อมช่วงล่างที่ปรับแต่งพิเศษ เฟืองท้ายล็อกไฟฟ้าระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และโหมดการขับขี่สำหรับเส้นทางหลากหลายรูปแบบ ทั้งทรายโคลนและหิน ความสามารถในการลากจูงยังคงโดดเด่น รองรับได้มากกว่า 3,500 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเหมาะสำหรับทั้งงานบรรทุกหนักและกิจกรรมกลางแจ้ง ในด้านความปลอดภัยรถรุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่า 2027 Nissan Navara จะเปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้ รุ่นเริ่มต้นจะเหมาะสำหรับผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ ส่วนรุ่นกลางและรุ่นท็อปจะมีราคาสูงขึ้นตามอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามา แต่ยังคงคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด โดยสรุปแล้ว 2027 Nissan Navara คือการพัฒนาครั้งสำคัญของรถกระบะรุ่นนี้ ทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นภายในที่หรูหราขึ้นสมรรถนะที่แข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานหนักการเดินทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวแบบละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto World Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ